ถูกโรคไหมไม่ถูกครับ แต่เราก็ซื้อยากันก่อนเพราะอะไรเชื้อราไปที่ไหน ไปที่ไหนมีคลินิกรักษาพืชไหม มีไหมครับ
บ่มีจ้ะ
ไม่มีแล้วเราไปหาที่ไหน
หาเกษตร
หาเกษตรสารวัตรเกษตรอยู่ไหนอ่ะ เราไม่ได้ไปหาสารวัตรเกษตรด้วยซ้ำไปเราไปหาร้านขายปุ๋ยขายยาที่ไม่ใช่ เออเมื่อไปปั๊บเขาก็เอายาขวดนี้มาให้ก่อนฉีดไปปั๊บหายไหม ไม่หายไอ้ขวดนี้มันไม่ดี พี่เอานี้ขวดนี้ไปฉีดใหม่นะ ไม่ดีอีกเอาขวดนี้ไปฉีดนะ ยาตัวเดียวกันเขาเปลี่ยนชื่อเฉยๆนึกออกไหมเขาเปลี่ยนชื่อเฉยๆแล้วมันตรงกับโรคไหมไม่ วันนี้เรามาแก้ไขเรื่องดินก่อนดีไหมครับถ้าเรื่องดินมีปัญหามันป่วยหมดป่วยจนกระทั่งถึงตัวเรา วันนี้บริษัทปุ๋ยรวยหมดครับ แต่พวกเราจนทุกปีทุกปี ก็ต้องซื้อเขาเพราะเชื่อว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้ดี ทีนี้